สวัสดีครับผมครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ วันนี้ก็จับมาดูไก่หนุ่มด้วยกันเนาะ นี่ผมก็เอาขึ้นมาไว้ข้างบนให้นะครับ เลยแยกออก แบ่งเป็นสัดส่วนหน่อย เดี๋ยวกำลังจะบูรณะใหม่ นี่ก็หนุ่มอยู่ ไก่ใหม่ๆ นะครับ นี่ตัวนี้หนุ่มใหม่ ตัวนี้มีแผลหน่อย แต่งามไก่ แต่แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนนี้น่าจะดีขึ้นนะครับ มันต้องได้วุ่นวายกัน นี่ครับ อันนี้อยู่ข้างบน โซนอยู่ข้างบนเนาะ ข้างล่างก็เป็นพวกที่เพาะพันธุ์ไปนะครับ ข้างบนก็อันนี้นะครับ แบ่งมา นี่ครับผม ขออนุญาตนำเสนอแบบนี้ไปก่อนนะครับ แต่ยังว่าต้องใช้เวลาในการเพาะหน่อยนะครับ ใช้เวลาในการเพาะ มาขุนไว้ให้ก่อนนะครับ ช่วงข้างบนเนี่ย ทำน้ำหนักนิดหน่อยนะครับ ไก่ถ้ามันเห็นไก่แม่เยอะๆ นี่มันบ่ใค่กิ๋นข้าวเนาะ เพราะมันจะกล้าคึกตลอดเลยเนาะ นะครับ ครับผม คลิปนี้นะครับ ครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ ขออนุญาตจบคลิปนี้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับผม